สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อิ๋ว
วันนี้
วันนี้มาทำอะไรครับพี่
ก็วันนี้มันส่งมอบความคุ้มครองให้กับพี่นุชนะคะ พี่นุชเป็นลูกค้าที่ มอบ ให้ทางเมืองไทยได้ดูแลนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการ
อื ม
ซื้อความคุ้มครองเกี่ยวกับประกันชีวิตแล้วก็ประกันอุบัติเหตุค่ะ
โอ
ค่ะ
้
ค่ะวันนี้
ครับโอ้วันนี้วันนี้มา ส่งมอบประกันใช่ไหมครับ
ส่งมอบความคุ้มครองให้กับพี่นุชค่ะวันนี้วันนี้มีเล่มมาส่งให้นะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่นุชที่ไว้ใจแล้วก็ให้เมืองไทยดูแลค่ะ
ความคุ้มครองโอ้ อืม ครับโอ้วันนี้พี่อิ๋วก็เป็นตัวแทนขายประกันนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะก็เป็นคนดูแลคน ที่คนที่อยากซื้อประกันหรือสนใจเรื่องประกันหรือมีความต้องการในเรื่องของ อยากรู้เนื้อหาของเรื่องประกันชีวิตนี้ค่ะก็
โอ้
สามารถให้ข้อมูลได้นะคะสอบถามได้ค่ะ
ครับ เอาใครสนใจอยากจะซื้อประกันนะครับผมก็สอบถามพี่อิ๋วได้นะครับผมแต่ตอนนี้ผมสนใจแต่ความฝันพี่อิ๋วอย่างเดียวแล้วครับเนี้ย
ค่ะ <laughs> รู้สึกว่าความฝันนี่ก็คือจะมีในเรื่องของการฝันนะคะฝันไป
อ๋อ
ได้หลายเรื่องแต่ว่าในเรื่องของ ในเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวหรือเส้นส่วนตัวนี่ในเรื่องของตัวเลขเนี่ยศาสตร์ตัวเลขมันจะออกเกี่ยวกับ ตัวเราเองใกล้ๆเคียงบ้านเลขที่เลขรถเลขเกี่ยวกับภายในการรอบตัวเองอะค่ะ
อ๋อ จะมีเซนส์อย่างเงี้ยเหรอครับพี่
คล้ายๆอย่างนั้นนะคะ
แต่ที่รู้ๆว่าสองงวดติดแล้วเก้าหนึ่งกับห้าแปด
ใช่ค่ะ
มันจะออกบริเวณ
คือมันจะเป็นอ่าบ้านเลขที่อ่าจะเป็นเรื่องของเลขรถเรื่องของเลขเอ่อเลขของตัวแทนอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนรอบอ่า อ๋อ
อ่าเลขที่ตัวแทนเราอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับตัวเราอย่างเงี้ยมันจะออกค่ะรู้สึกว่ามันจะเป็นในช่วงนี้อะค่ะ <laughs>
ครับ อ๋อ แล้วทีนี้ ยัง ยังเหลือตัวไหนครับพี่ที่ยังไม่ ได้ออกยังยังมันยังไม่ออกครับพี่
ในปีนี้เหรอคะ
ครับผมที่ส่วนตัวของพี่เนี่ย
เข้าไป
ที่สิ่งที่เหลืออยู่มันน่าจะเป็นประมาณสี่เก้ากับเลขสองเจ็ดอะไรเงี้ยค่ะพวกนี้ค่ะสองสองเจ็ดเจ็ดเนี่ยเลขทะเบียนรถตัวเองเนี่ยค่ะ ที่ยังไม่ออกเนี่ยค่ะ
อื
ค่ะ
ม สี่เก้ากับสองสองเจ็ดเจ็ดนะครับ ตอนนี้พี่อิ๋วก็เดินทางมาเพื่อมอบ อ่าประกันนะครับให้กับเจนุชนะครับหลังจากที่เจนุชก็ไป อ่าผาดโผน
ผ่านพ้น
ทุกคนมีความเสี่ยงค่ะแต่ว่าอย่างน้อยๆถ้าเรามีไว้ในเรื่องของความคุ้มครองมันก็จะมี
ครับ
ในเรื่องของสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลมีในเรื่องของ ความคุ้มครองประกันชีวิตซึ่งความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะค่ะ
โอ
ครับผม้
ค่ะตัว
ครับ
ครับ
นี้ก็คือเราก็ ทำไว้ดีกว่าไม่ทำ ทำเร็วกว่าหนึ่งวันดีกว่าไม่ทำ
โอ
จ้าครับ
้
ค่ะนี่คือ
ผม
ในเรื่องของประกันนะคะแต่ในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขพี่อยู่ก็จะมีประมาณในเรื่องของ
อืม โอ้ครับ
ข้อมูลประมาณนี้ที่เราคิดว่าคิดว่า
พี่เอา
<laughs> คิดว่า
ขอถามนะพี่อิ๋วถูกมากี่งวดติดๆนะครับผม จน จนได้มาออกกล้องวันนี้ครับผม
อ๋อ ถามว่า
เป็น ที่มา
ที่มาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับผม
ก็ประมาณสองสามงวด
โอ้สามงวดติด โอ
ค่ะ
้
ค่ะ
เป็นเป็นเซนส์ส่วนตัวหรือว่า
ใช่ใช่เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวในเรื่องของจากการซื้อหลายๆงวดมันก็จะมีในเรื่องของตัวเลขที่วนๆอยู่กับรอบๆตัวเอง
อืม
เองอ๋อครับผม
เนี่ยนะคะก็จะประมาณ
นั่งนั่ง
สามงวดก็เก้าหนึ่งก็ถูกมาแปดห้าพี่ก็ถูกใช่ไหมครับผม
นี้ค่ะ
อยู่ในนั้นหมด
ใช่ ค่ะก็อยู่ประมาณเนี้ยค่ะ
อ่ะ
อืม
วันนี้มามอบประกันให้เจนุช
ค่ะ
แล้วก็
ก็ต้องมี
ตัวเลขไปฝาก เอฟซี
แนวทางมาฝากเนาะ
ใช่ครับผม มีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะครับผม
วันนี้เดินทางมาด้วยรถก็สองสองเจ็ดเจ็ดอะไรประมาณนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไหม
โอ้
โอ้สอง
คะ
โอ้
สองเจ็ดเจ็ด
อาจจะ
สองสองเจ็ดเจ็ด
อาจจะมี
เออคือเลขงามแท้
ตัวเลขสวยๆบ้างไหมปีส่งท้ายปีค่ะ
อืม อืม
เราก็ยังไม่
สองสองเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
สองถ้าสามตัวล่ะพี่อยู่
เคยถูกสามตัวตรงอยู่นะคะ
โอ
อืม
อืมตัวไห้นอ่ะ
อันนี้ล่ะเลขรถนี่แหละค่ะก็ประมาณว่าอะไรนะงวดนั้นมันสองสองเจ็ดอะไรประมาณนี้ค่ะสองเจ็ดเจ็ดนี่แหละแต่ว่ามันจะเป็น
สอง สองเจ็ดเจ็ดเลยอ๋อ
อะไรประมาณนี้ค่ะเคยเคย
โอ้เคยถูกสามตัวด้วย
เคยถูกเลยตรงๆอ่าเจนุชส่งใจบ่ดีแต่เนาะมีประกันแต่เขาสิอุ้มหนีบ่เนาะนี่
ค่ะ ค่ะเคยถูกค่ะ
อ่า
มีประกันแล้วอุ่นใจค่ะ
ครับผม
อุ่นใจใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าในเรื่องของตัวนี้นี่
อืม
บริษัทไหนๆเขาก็ต้องมีการนำสวดนะคะอย่างของเราก็จะมีใน
เหรอคะ
นำนำอะไรนะครับ
การ คือเอาไปสวดในเรื่องของลูกค้าสวดให้
ในสวด
สวดสวดภาษา
ลูกค้าแบบมีสุขภาพแข็งแรง
อายุ โอ
โอ
อายุ
้เอาไป
้
ยืน
เสริมดวง
อ่าไปเสริมดวงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เจนุเจนุ
โอ้ยยายนุชใจใจดีได้เจ้าเออยายตกใจ
เจเจนุตกใจครับเอาไปสวด
เอาไปสวด
เอาเจนุชไปสวดแน่นี่
วันนี้ วันนี้ก็
มงคลค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเจนุชดวงดีนะครับผมที่
อ่า
ใช่ค่ะ
เจอพี่อิ๋ว
โอ้ยเอาไปสวดมองหน้า
ใช่ใช่
เจนุชเออ
ได้ได้ประกันแล้วแถมพี่อิ๋วก็บอกเลขให้เจนุชด้วย หลังจากงวดที่แล้วเจนุชนี้พลิกล็อกถล่มทลายนะครับผม
ค่ะ
เออ
เจนุชไปเก็บขวดขายไหมพี่อิ๋วเออ
หมดนะครับผม ได้เก็บขวดขายนะครับผม
เจ้าเออมาเจอพี่อิ๋วนี่ล่ะ
วันนี้ก็เหมือนกับว่าพี่อิ๋วเอาโชคมาให้เจนุช
ใช่ค่ะ
เออ
โอ้
เนาะงั้นก็ให้โชคซึ่งกันและกันนะคะ
อืม อ่
ก็จะ
เออ
า
ดูแลกันไปนะคะตัวแทนประกันชีวิต
ครับผม
<laughs> ก็จะดูแล
เอาถ้าเกิด
F
เอฟ ซี เขาอยากทำประกันกับพี่อิ๋วงี้ทำได้ไหมน่ะ
อ่าค่ะค่ะค่ะก็งั้นก็ฝากขอฝากเนื้อฝากตัวในเรื่องของการดูแลในเรื่องของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือถ้ามีข้อสงสัยหรือสนใจในเรื่องของประกันนะคะไม่ทราบว่า
ค่ะโทรได้เนาะ
ค่ะโทรได้ค่ะเบอร์โทรขอฝากเบอร์โทรนิดนึงนะคะ
โทรได้
ค่ะค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
จด
สามเก้าห้าเก้าสองหกหนึ่งแน่หกหนึ่งยังไงก็อาจจะเป็นเลขที่มงคลไหมคะ
หกหนึ่งใช่ไหม
หกหนึ่ง
หกหนึ่งเนาะ
ตัวหนึ่งนั่น
เอามาอีกแล้ว
อ๋อ เอาอีกแล้วนะครับผม
เออชอบอยู่พอดีเลยนะดึงลอตเตอรี่
ใช่ไหมคะ
โอ
ไว้อยู่
ใช่ไหม้คะ
หกหนึ่งหกหนึ่ง
อายุลูกชายพอดีอืม
เป็นเลขกับเดี๋ยวไม่รู้ว่าตัวเองมันจะเป็นเกี่ยวเนื่องอยู่ประมาณนี้ซึ่งงวดเมื่อกี้มันออกเอ่ออย่างเจ็ดห้านี่ก็เลขที่ตัวแทนพี่
อืม อืม
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะคือบางทีเราก็ไม่รู้ว่า
อืม หกหนึ่งหกหนึ่งสวยสวยค่ะ
บางทีอ่าศูนย์เก้าแปดสามเก้าห้าเก้าสองหกหนึ่งขอย้ำอีกทีค่ะ
ค่ะ
หกหนึ่งใช่ไหมพี่
หกหนึ่ง
ใช่ค่ะหกหนึ่งค่ะ
หกหนึ่ง
เบิกทรัพย์ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้หนึ่งหก
อ๋อแน่
ตรงกันจังเลยเออ
อย่าก็ไม่แน่นะคะเผื่อเผื่อเรา
สวยค่ะสวยตัวนี้สวยหกหนึ่ง
เขาเรียกว่าอะไรนะทุกอย่างไม่
แล้วแล้วเป็นหกเป็นเก้าหนึ่งได้ไหมนะกลับหัวไหม
ค่ะ เก้าหนึ่งออกไปแล้วเนาะแต่ก็ไม่แน่อาจจะ
อ๋อ
อืม
หกหนึ่งก็ได้เพราะว่า
เอาหกหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เออพอเก้าหนึ่งออกไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็สี่เก้าใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้ที่เลข
อ่า
แล้วก็สองสองกับเจ็ดเจ็ด
เกี่ยวกับตัวเอง ค่ะที่ขับมานี่ก็
อื
อืม
สองสองเจ็ดเจ็ด
ม
ค่ะ
สามตัวสองเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
สามตัวสองเจ็ดเจ็ด
ค่ะ แต่ว่าพูดถึงใครจะทำประกันก็ติดต่อได้ รับสายได้เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ คือ
เอาครับผม
ทำได้ทั่วทั่วประเทศเลยบ่
โชว์ตัวเลขให้
เอาโชว์หน่อยครับเจนุชเอ่อให้เจอิ๋
F โชว์ตัวเลขให้เอฟซี
เอาเจนุช
วดู
หน่อยนะ
ยกให้ก็ได้ เอาเอาเจนุชยกด้วย
ให้
เออ
กัน เออเอา
เ
ยกด้วยกันนะ
อย่า
ออ
ครับผมโอ้
ไปจับบังเลขแค่เจ
ยกด้วยกันนะครับผม
เจนุชเศร้าเก็บเศษแล้วเด้อบาทได้เลขเด็ดว้ายเจนุชมาตรงเลขเจ้าแท้
เออ
สี่เก้าจงเลขเจ้าเด้เจนุชโอ
สี่เก้าสี่หก บาทสิได้เศร้าเก็บเศษขายแล้ว
อืม้
บัดนี้ละกูจะรวย
บัดนี้
อ่า
เออ แต่แต่ที่รู้ๆเขาว่าเขาสวดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับผม
เขาสวดแล้ว
เลขกรมธรรม์นะคะในเรื่องของอันนี้อ้าไม่แน่เนาะของบางทีมันก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่
อ่าเลขกรมธรรม์ก็มี
อืม
เรามองไม่เห็นอาจจะเจอพี่นุชมาอ่านว่าอะไรอ่ะ
ตัวไหนอ่ะ
ใช่ล่ะ
เห็นหุงบ่เนาะบัดนี้
เนี่ยค่ะเลขอ่ะ
ใช่ใช่มันตาปะ
เห็นหงบ่
เนี่ยค่ะเลขกรมธรรม์
มีสีตายังบ่เห็นอยู่พี่น้อง
โอ้ยนี่เหรอ
เลขท้ายมันนะคะ
ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่เลขกรมธรรม์
ศูนย์เจ็ดสี่
ใช่
เลขกรมธรรม์
เอา
ตัวเดียวสั่ง
ของพี่นุชนะคะ
อุ้ยศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่เม็ด
เลขกรมธรรม์
อุ้ยเออ
เดียว
สี่ศูนย์เจ็ด
โอ
เนาะตรงกั้บเลขวิ่งเราเลย
โอ้ศูนย์เจ็ดสี่
ค่ะ
ลงลงเขียนลงอีกน้ำในหนาเจ๊เอาน้องลง
โอ้เต็มแล้ว
ศูนย์เจ็ดสี่
เขียนไหมเขียนไหม
เลขพี่นุชเลยนะคะเนี่ยเลข
คือเลขกรมธรรม์ของพี่นุชเลย
กรมธรรม์เลขกรมธรรม์ของพี่นุชค่ะ
ก็
ศูนย์
ศูนย์
เหมือนกับ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่ค่ะ
ถือว่าพี่นุชดวงดีนะครับผมพี่อิ๋ว
อืม
ค่ะ
เอาประกันมาให้เอาตัวเลขมาฝากด้วย
อืม ได้คนสวยมาดูแลเลยเจนุชวัน
โอ้
อืม
นี้
ว่าจังสันบ่
โอเค ค่ะ
เอาเอาเจนุชไปสวดเลยนะเจ้อิ๋ว
ขาด เอาไปสวด
เอาไปสวดค่ะ
เอาไปสวดมาแล้วมันบอก
สวดให้เป็นมงคล
อ๋อโอเคสวด
เขา
ชีวิต
กับสวด
เขาสวดประกันเขาว่าได้สวดเจ้าใจเย็น
อืม
เห็นไหม
ๆเออ
ขอขอ
เจนุชตกใจ
เจนุชใจบ่ดี
พี่ขอเบอร์โทรหน่อย
ว้ายใจบ่ดีแล้วมอง
เลย
ค่ะ
หน้าเมื่อกี้มองหน้าอิ๋วเลย
เบอร์โทร ศูนย์เก้าแปดค่ะ
เขาจะสวดซะแล้ว
เขาจะสวดซะแล้ว
อื ม
สามเก้าห้าเก้าสองหกหนึ่ง
เก้าสอง
ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าพี่อยู่ที่ชอบหกหนึ่งเลยเนี่ยเนาะ
มันเป็นเลข
ใช่ไหมครับ
ไปไปได้ทุกหม่องเนาะประกันนี่โทรเลย
มันจะ
เพิ่นไปได้ทุกหม่อง
ใช่ค่ะยังไงก็สามารถออนไลน์คุยกันได้ค่ะ
อืมสี่เก้า
อืมเป็นไลน์เป็นไลน์เบอร์ไลน์ด้วย
อืม
เบอร์ไลน์ไม่ค่ะเบอร์ไลน์อีกเบอร์หนึ่งค่ะ
ใช่ไหมพี่ อ๋อเอานี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยขอกันทีหลังเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะถ้ามี
เอา
ค่ะ
อะไร
ครับผม
อัน
ก็โทรเข้า
เอา
อัน
มานะค
มาใหม่นะ
นี้
ะ
มาใหม่นะครับผมมีเบอร์โทร
ค่ะ
โชว์เลย
พร้อม
โอ้ยโชคดีคักมาพอพอดี
โชว์เลย
พอดีมือนี่
นะครับผม
งามอยู่ค่ะเลข
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสี่สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเก้าสี่หกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกสี่สองสองเป็นแนวทางเนาะค่ะ คุณพี่เพิ่นมาส่งประกันให้เจนุชกับบังเอิญบังเอิญดอกว่าเพิ่นถือเลข <laughs> ก็เลยถามซะตัวพี่น้องบาดนี้
<laughs> อืม
ค่ะ
จับจูนเลย
อ่ะเจนุชอ่ะจับน้ำกันให้เจนุชเอาสิได้หมานน้ำเพิ่น
โอ้ได้มาตั้งเจนุชไม่ต้องไปเก็บ
เออ
ขวดขายแล้วนะครับผม
เจนุช
เจเจหันมาทางนี้นะ
เจนุชอันตื่นโยบวางว่าสวดนี่แหละ
ใช่
ค่ะ
ตื่นแล้วเนาะ
สายหน่อย
เจนุชยังไม่โดนสวดนะเขา
ไผสิบ่ตื่น
อ่าพี่นุชใส่ตัวเลข
สวดให้แต่กรมธรรม์
จ้ะ